ย ทีมแรกค่ะ เทศบาลตำบลเสิงสางค่ะ รางวัลชมเชยนะคะ
ครับ
เรียนเชิญทางด้านหน้าเลยค่ะ ทั้งทีมเลยไหมคะ
เรียนเชิญทั้งทีมเลยนะคะ
ทั้ง
ทีมที่สองค่ะ ที่ได้รางวัลชมเชยค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลาดค่ะ
บ้านลาดค่ะ รางวัลชมเชยทีมที่สองนะคะ จากหก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ทีม
รางวัลชมเชยทีมที่สามนะคะได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองสนวนค่ะ เรียนเชิญทั้งทีมนะคะด้านหน้าเลยค่ะ
ไอ้ที่ตบมือนี่ดีใจดี
ดีใจ
ดีใจที่ไม่ใช่ชื่อตัวเอง
ชมเชย
อ่า
นึกว่าดีใจได้ชมเชย
ทีมอื่นๆดีใจไม่ใช่ชื่อฉันค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
ก็
เรียนเชิญเลยนะคะทีมจากโรงเรียนบ้านหนองสนวนค่ะ
มา ครับเรียนเชิญนายเศรษฐีบัวไทยสงฆ์ครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านลาดครับให้เกียรติมอบรางวัลครับ
มาด้านหน้าได้เลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ
ดี
โอ้ยตื่นเต้น องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสม รางวัลชมเชยนะคะ
อัศจรรย์คนที่ปรบมือเนี่ยเจ้าของยังไม่ถูกถามชื่อ
เรียนเชิญทั้งทีมเลยนะคะเรียนเชิญค่ะ
ได้รับเงินรางวัล ห้าร้อย บาทนะคะสำหรับรางวัลชมเชยค่ะ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านร้อยโทเฉลิมศักดิ์
ที่ห้าค่ะ ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลสุขไพ
เดี๋ยวรองนายแกจะดีใจออกหนาวตาอะไรหรอก
ค่ะเรียนเชิญทั้งทีมนะคะด้านหน้า
ไปค่ะ
ท่านประธานเลยนะคะเรียนเชิญค่ะ
ทีมดำดงนะคะวันนี้เรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับดำดงครับ ไปเรียนเชิญนะครับท่านเชิดชัยชนะเพชรกล้าครับเกษตรอำเภอเสิงสางครับเป็นผู้มอบ และกรรมการที่ตัดสินครับมาในชุดดำดง
ไปรางวัลสุดท้ายนะคะของค่ำคืนนี้ทีมที่หกนะคะ ได้แก่ ได้แก่
One, two, three.
องค์การบริหารส่วนตำบล
รองนายทำไมรองนายไม่ดีใจเมื่อกี้ยังกระโดดอยู่ อ่ะมารองนายมาด้วยครับนะฮะพันนีสร้างนอกครับท่านรองนายกมาด้วยทีมงาน
เรียนเชิญผู้เข้าแข่งขันจากองค์การบริหารส่วนตำบลสัตะเคียน
ตอนนี้เหลือสามทีมนะคะที่มารอรางวัลชนะเลิศขออนุญาตทั้งสามทีมมายืนประจำตรงนี้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทั้งสามทีมค่ะ
อบตกุดโบสค่ะ และอบตเสิงสางค่ะ
ทั้งสามทีมนะคะเราจะประกาศผล รองชนะเลิศอันดับสองนะคะรองชนะเลิศอันดับสอง
รองชนะเลิศอันดับสอง
ส้มตำลีลางานผลไม้ของดีเสริงสางภายในคืนนี้จะเป็นท่านใด ได้แก่
เออโอ้ไม่ใช่นะครับ
ได้แก่
สาวสาวสาว
ได้แก่
สาว
องค์การบริหารส่วนตำบล
กุดโบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะเงินรางวัล
อันดับสองค่ะ
หนึ่งพันบาทนะคะ
หนึ่งพันบาทค่ะ
ครับโอกาสนี้ครับก็ได้เชิญนะครับท่านสุระลุ่งสันเทียครับปลัดอาวุ
คือรางวัลชนะเลิศนะคะชื่อที่ใช่
รางวัลชนะเลิศอัน อันดับหนึ่งนะคะ
อันดับหนึ่งค่ะเป็นอันดับเดียว
เงินรางวัล สามพันบาทค่ะและรางวัลรองชนะเลิศนะคะรับเงินรางวัล
สามพันบาทนะคะ
สองพันบาทค่ะ
สองพันบาทค่ะ ท่านที่ หนูก็ตื่นเต้นแทนเอาเลยได้แก่
อ่านายแบบเดินอยู่ด้านหน้านะคะ
โดมอนแมนนะคะเนี่ย
รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมจาก
จาก จากใครคะ
องค์
มีการมาถามมีการมาถามบริหารเทศบาลอบตแล้วไม่ถามว่าองค์
ยัง
องค์ มันจะมีองค์ไหนนอกจากองค์การบริหารส่วนตำบล
องค์มาแล้ว
องค์มาแล้วใช่ไหมคะ
รางวัลชนะเลิศค่ะยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้มอบรองชนะเลิศมาก่อนครับจาก
อ้าวรองชนะเลิศค่ะเทศบาลตำบลโนนสมบู
ค่ะ นสมบู
รณ์
รณ์
ยินดีด้วยค่ะเงินรางวัล
สองพันบาทค่ะ
สองพันบาทค่ะ
หมดไปสองหมื่นแปด
คุณแม่
โอ้ย
พกสากมาด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอนัญญา
กับรางวัลชนะเลิศนะคะ
The winner แชมป์งานส้มตำลีลารสชาติดีงานผลไม้และของดีอำเภอเสิงสางได้แก่
เสริสางค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลเสริสางค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลเสิงสาง
รับเงินรางวัล สามพันบาท
สามพันบาทค่ะยินดีด้วยนะค
ค่ะ
หมดไปสามหมื่น
ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกิตภูมิชื่อมนุปธรรมครับท่านนายอำเภอเสิงสางครับเป็นผู้มอบแล้วก็เชิญท่านนายกสมพงศ์ครับนะฮะและก็รองคมด้วยนะครับนะ แล้วก็ผู้ควบคุมด้วยนะครับทุกทีมที่มาร่วมตรงนี้ครับเรียนเชิญมาถ่ายรูปเสร็จ
เชิญด้านหน้าเวทีในเวลานี้ได้เลยค่ะ
เข้าแถวได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาช้าไม่ได้มุมกล้องนะคะจะได้ตกเฟรมนะคะ
อ่า จัดแถวเลย
มาก่อนได้ก่อนค่ะ
ค่ะเรียนเชิญนะคะทั้งหมดเก้าทีมเลยนะคะเรียนเชิญด้านหน้า
โอ้ขอบคุณมากค่ะที่ขยับโต๊ะให้นะคะ
ครับ
เวทีในเวลานี้เลยค่ะ
ขออนุญาตนายครับขออนุญาตคณะกรรมการครับท่านผู้เชี่ยวชาญนายกครับคุณมาลักษณ์ขึ้นสู่บนเวทีเลยนะครับขึ้นสู่บนเวทีอย่าเพิ่งเก็บครับอย่าเพิ่งเก็บครับขึ้นเอาถ่ายรูปด้านหน้าและด้านบนตามความเหมาะสม
ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียนเชิญท่าน